สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ ช่อง Gamer TWI นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกมในตำนานเกมหนึ่งนะครับ ที่คาดว่าทุกคนนั้นต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ กับเกมในตำนานที่ชื่อว่า Counter-Strike นะครับ จากที่มีข่าวนะครับว่า Counter-Strike นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก นะครับ ได้เปิดให้บริการเล่นฟรีผ่าน Web Browser นะครับ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงเครื่อง ซึ่งต้องขอบอกว่าแต่ก่อนนะครับเกม Counter หากเราย้อนไปเกือบประมาณ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าเมื่อก่อนนี้นะครับ ผมต้องไปเล่นที่ร้านเกมนะครับ มันจะเป็นการเล่นผ่านระบบแลนนะครับ กันภายในร้าน ก็จะมีเครื่องที่เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เครื่องหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับในการคีย์ด่านหรือว่าเพิ่มบอทนะครับ ส่วนเครื่องที่เป็นเครื่องลูกภายในร้านนะครับ ก็จะทำการจอยเข้าไปเล่นด้วยกันนะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศสมัยก่อนนั้นนะครับ สนุกมากครับ เกม Counter นะครับ นับว่าเป็นเกมต้นๆของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ผมหัดเล่นนะครับ ซึ่งเกมในสมัยนั้นนะครับ ก็จะมีเกมประมาณว่าเกม Half-Life นะครับ เกม Counter-Strike Red Alert นะครับ เกมพวกนี้นะครับก็จะมีให้บริการภายในร้านเกมนะครับ แต่วันนี้นะครับเมื่อเกม Counter นั้นครับ สามารถเล่นผ่านเว็บได้ เราก็ต้องไปลองกันดูนะครับว่ามันจะเหมือนเมื่อสมัยก่อนของเราหรือเปล่าครับ ให้เราทำการเข้า Web Browser ของเรานะครับ แล้วทำการพิมพ์ลิงก์ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถคลิกผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับว่าเราอาจจะมาช้าไปนิดนึงนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับ ทางเว็บไซต์เขานะครับได้ทำการปิดปรับปรุงในระบบเกมนะครับ ซึ่งเขาประกาศไว้ว่าจะเล่นได้ประมาณวันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนนะครับ แต่ไหนๆนะครับเราก็มาแล้วนะครับ ก็ไม่ให้เสียเที่ยวนะครับ ผมก็มีวิธีเล่นชั่วคราวนะครับ เพื่อฝึกฝีมือกันล่วงหน้าก่อนนะครับ ให้เราทำการเข้า Discord Server นะครับ ด้านล่างนะครับ เมื่อเราเข้า Discord มาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับห้องแชทนะครับ เราสามารถแชทพูดคุยกัน หรือว่าใช้เสียงคุยกันก็ได้นะครับ หรือว่าพิมพ์ผ่านแชทก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำนะครับวิธีการเล่นนะครับ ให้เราทำการหาลิงก์นะครับ ที่มีคนโพสต์สร้างห้องไว้นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ลิงก์นั้นนะครับ เพื่อเข้าไปสู่ในการเล่นเกมนะครับ ครับ ซึ่งตามตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมเจอลิงก์ห้องแล้วนะครับ เราจะทำการลองเข้าไปเล่น map ในตำนานอีก map หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Untitled นะครับ ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะทำการโหลดข้อมูลเกมแป๊บหนึ่งนะครับครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในตัวเกมแล้วนะครับ รู้สึกว่าเกมยังจะไม่มีเสียงนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเงินนะครับ เราก็ต้องใช้ปืนพกก่อนไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหาเก็บปืนเอานะครับ ครับ เราเจอปืนลูกซองนะครับ ลูกซองเราก็เก็บปืนลูกซองไปก่อนนะครับ มันจะไม่มีเสียง มันจะไม่มีเสียงในการเดินนะครับ กับเสียงในการยิงนะครับ เวลาซื้อปืนนะครับ เราก็ทำการกดตัว บี นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขนะครับ ถ้าซื้อกระสุนก็เลข บี แล้วก็กด หก นะครับจะมีเสียงเฉพาะแค่ตอนจบนะครับ กับตอนขว้างระเบิดแค่นั้นนะครับ และอีกอย่างนะครับ เกมเคาน์เตอร์นี้นะครับ มันจะไม่มี damage ขึ้นนะครับ เวลาเรายิง ยิงศัตรูนะครับ มันจะไม่ขึ้นเป็นตัวเลขนะครับ เราก็จะไม่ทราบนะครับว่าเรายิงโดนหรือไม่โดนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับของเกมยุคบุกเบิกนะครับ สมัยเมื่อก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ผมทดสอบก่อนนะครับ ยังดูแล้วเล่นๆยังขัดๆอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ครับ เราทำการทดสอบเล่นไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับ ซึ่งเกมอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเสียงเลยนะครับ มันจะมีเสียงก็ต่อเมื่อเราแค่ขว้างระเบิดกับตอนชนะแล้วเท่านั้นนะครับ มันก็เป็นปัญหาของเราอย่างหนึ่ง เพราะเราไม่จะไม่ได้ยินเสียงศัตรูเวลาเดินมาหาเรานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ชื่อเราเวลาเราเลือกฝ่ายนะครับ มันจะขึ้นว่า player นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ คือไม่ใช่บอทนะครับ แต่ว่าเป็นชื่อของอาจจะเป็นชื่อของคนก็ได้นะครับ หรือว่าบอทนะครับ แต่ว่าชื่อเราก็จะตามด้วย player แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ปืนตำรวจประจำนะครับก็ กด บี สี่ สาม นะครับ เอ็ม สี่ นะครับ ถ้าเราซื้อระเบิดก็ บี แปด แปดสาม นะครับ แปดสาม เป็นระเบิดนะครับ ระเบิดขว้าง แปดสี่ น่าเป็นแฟลชนะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับเหมือน เหมือนมันมีชื่อคนที่เขาตั้งชื่อได้นะครับ แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เรายังเรายังตั้งไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดสมบูรณ์นะครับ เราอาจจะใช้ชื่อว่า Player ไปก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องตลกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการปาแฟลชใส่กันแบบนี้ครับ ปาทีแล้วก็ขาวกันทั้งจอเลยนะครับ มันอาจจะรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยตายนะครับ เพราะว่าปิงเราอาจจะเยอะนะครับ พอเราไปเชื่อมต่อกับ host ของต่างประเทศนะครับ เราก็เล่นกับพวกฝรั่งเขานะครับ ลืมไปนะครับ เกมนี้มันยิงทะลุกำแพงได้ด้วยนะครับ ครับสำหรับ map นี้เดี๋ยวผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน map ดูนะครับ ไปลองไปเล่น map อื่นกันดูบ้างนะครับ ครับเราเจอ map นี้นะครับ น่าจะสนุกอยู่นะครับ จะเป็น map ของอ๋อ เอ ดับเบิลยู พี นะครับ อินเดียนะครับ จะเป็นการใช้ sniper นะครับ ยิงยิงกันทั้ง map เลยนะครับ ครับ เราก็มาเลือกฝั่งนะครับ ว่าเราจะเป็นอะไรดีนะครับ เป็นตำรวจหรือเป็นโจรดีนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็นตำรวจดูก่อนละกันนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะค้างมากกว่านะครับ ทำให้เรา ยิงไม่ตายนะครับ แตกเลยนะครับ หัวเรานะครับ เดี๋ยวเราลอง เล่นไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับ เสน่ห์อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือนะครับการดวลมีดนะครับ มาดูกันนะครับว่าการดวลมีดครั้งนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ โอ้โห เหมือนจะแพ้นะครับ แต่ว่าชนะนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางตัวเกมนะครับ ได้เด้งผมมาเป็นฝ่ายโจรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายมาอยู่ฝ่ายโจรนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เริ่มจะรู้สึกว่าคล่องขึ้นแล้วนะครับ เราลองมาใช้สเต็ปเก่าๆของเราดูนะครับ เหมือนจะยิงโดนนะครับ แต่ยิงไม่โดนนะครับ อืม รู้สึกว่าพลาดบ่อยเหมือนกันนะครับ ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ แม้ช็อตนี้นะครับ วิ่งผ่านหน้าไปเฉยเลยนะครับ อย่างนี้ต้องโดนมีดอย่างเดียวเลยนะครับ บางทีนะครับการถือมีดนะครับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ หากเราจะเข้าไปใกล้อีกนิดนึงนะครับเราควรจะถือมีดแล้ววิ่งไปนะครับ ช็อตนี้นะครับเรามัวแต่ดูข้างบนนะครับเราก็เลยโดนมีดแทงหัวไปเลยนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องเอาคืนนะครับต้องใช้มีดบ้างละครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาทดสอบดูได้นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ในตัวคลิปนะครับ จริงๆในตัวเกมไม่มีเสียงนะครับ แต่ผมเพิ่มเสียงเข้าไปเองนะครับ เพื่อที่ให้ตัวคลิปมีสีสันนิดนึงนะครับ จริงๆในตัวเกมนี้เงียบมากเลยนะครับ ไม่มีเสียงอะไรแม้แต่เสียงยิงยังไม่มีนะครับ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
ซ้ายยี่สิบห้า Uncle Baker one ซ้ายยี่สิบห้าลดห้าสิบยิงเพื่อหวังผลเปลี่ยน
ทราบแล้ว Uncle Baker one หนึ่งสี่เจ็ด
เดวคุ้มกันปีกด้วยไป
ศัตรูล้มแล้ว
เอาล่ะพวกคุณขอให้อยู่ตรงนี้นะ ผมจะไปคนเดียว
ล้อมพวกมัน
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ศัตรูล้มแล้ว
หลบไป
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสองหน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
แทรกซึมเข้าไปและกำจัดพวกมันซะ
ฮ่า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 เห็นป่าราบเลย เห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
โถ่ย
ตายสิเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ให้ตายสิ เอาละพักพวกไปต่อ
ตอลิงรายงานสถานภาพเดี๋ยวนี้
ครับผม เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
เจอกันที่จุดนัดพบ ผมถูกยิง ต้องการความช่วยเหลือ
ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ
ผมจะนำเอง
เอาละไปจัดการมันได้แล้วตกลงนะ
ทิ้งปืนเดี๋ยวนี้เอามือวางบนหัว
แล้วก็ได้เจอกันอีกเร็วๆนี้
รับทราบเปลี่ยน
ครับสำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวเกม Counter-Strike นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ